สวัสดีครับอาร์จาก FLEX training studio และ
สวัสดีครับผมซันนะครับจาก Heart Rate Fitness ครับผม
ครับผมวันนี้เราก็จะมาจริงๆแล้วเนี่ยเรานัดเจอกันเนี่ยเราก็กะว่าจะทำคลิปการฝึกด้วยนะเราก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของบทสัมภาษณ์แนวคิดทัศนคติอะไรอย่างนี้พวกนี้ต่างๆฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเราก็จะเป็นคลิปแบบนั่งพูดกันก่อน
อืม ได้เลย
แล้วก็คลิปถัดไปก็จะไปซ้อมกัน นะก็ ต้องขอเท้าความก่อนว่า น้องซันคนนี้เป็นใครจริงๆน้องซันคนนี้เป็นนักกีฬานะครับในรุ่น
Classic Physique ครับผมแล้วก็ตอนนี้เป็นโปรของ PCA รุ่น Classic Physique ด้วย
ฉะนั้นดีกรีไม่ธรรมดา ซึ่งเราก็จะคุยกันว่าเอ้ยถ้าคนที่อยู่ในเลเวลระดับโปรเนี่ย เลเวลที่สูงกว่าคนทั่วไปเนี่ยเป็นเลเวลนักกีฬาเนี่ย เขามีทัศนคติยังไงจุดเริ่มต้น ที่มาจาก อะไรนะวัยกระต่อ
อ่า
วัยเริ่มต้นเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็
อ่า
มีอะไรที่เขาอยากที่จะแนะนำให้กับคนทั่วไปที่กำลังจะก้าวเข้ามาในโลกของการเพาะกายแบบในเลเวลที่จริงจังมากขึ้น
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความเข้าใจผิดต่างๆที่คนทั่วไปมองถึงในเรื่องของการใช้ตัวช่วยต่างๆอืม
อ่า ผมจะเท้าความตั้งแต่นี้เลยตั้งแต่ มัธยมเนี่ยมัธยมปลายแต่ก่อน
โอ้ไกลมากไกลมาก
ไกลมากแต่ก่อนผมชอบนี่ผมว่าหลายๆคนเคยดู WWE
อ่า
เคยไหม
อ่า
ทุกคนจะมีไอดอลอยู่ไม่เดินล็อกบล็อกเลสเนอร์แรนดี้ออตันใช่ไหม
อ่าหรือไม่ก็ฮังโฮแกนที่ชอบฮังโฮแกน
อ่า เออ ของผมอ่ะชอบแรนดี้ออตัน
อ่า
กูอยากมีหุ่นอย่างนั้น
อ่า
ทำยังไงแม่งที่บ้านจำได้มีดัมเบลอยู่อันนึง
อ่า
5 โลมั้งไอ้เหี้ย curl ทั้งวัน
เฮ้ย
ก็เราไม่รู้อ่ะถูกว่าเราไม่รู้อะแม่งเล่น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 
อ่า อ่า
เล่นไปเรื่อยๆแม่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเว้ย เออ
<laughs>
เสร็จทีนี้ มันมีความคิดใหม่อะตอนนั้นโดนส่งไป
อ่า
อเมริกาไปเรียน high school ที่นู่น
อ่า
เชื่อไหมที่นู่นอ่ะต่างจากไทยโดยสิ้นเชิงเลยตรงที่ว่า เรื่องเข้ายิมเนียเรื่องเข้ายิม
อืม บอกเขามีแนวคิดเข้ายิมต่างจากบ้านเรายังไงวะ
P PE เขาอะพี่พละศึกษาเขาอะเขาให้เลือกนะว่าเป็นบาสเกตบอลเป็นอะไรพวกนี้ฟุตบอลนู่นนี่นั่น
อืม
แต่ในทุกๆของทุกๆกีฬาเขาจะมี2วันให้เข้ายิมใน
อืมฮึ
high school นะ
อ่า
และเป็นยิมแบบเฮ้ยเป็นยิมอะยิมจริงๆอะเป็นเหล็กอะให้ squat ให้มีครบทุกเครื่อง
อ่า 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 เดี๋ยวนี้ทุกคนยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่ายิมแล้วก็คำว่าฟิตเนสอยู่เลยนะ
อ่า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 ที่นู่นอะมันคือยิมเลยยิมคืออุปกรณ์เล่น
อ่า อืม
weight อย่างเดียว
อ่ามาเพื่อสร้างความแข็งแกร่ง
เออฟัง ใช่ functional มีน้อยมากแต่นั่นคือ
อืม
น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าเขามีระบบศึกษาอะไรเพราะผมอยู่ไปปีเดียวไง
อืม
แต่ที่ผมสัมผัสได้คือทุกคนแม่งเกือบทุกคนอ่ะแม่งเข้าฟิตเนสหมดเลย
อืม
เข้ายิมตรงเนี้ย ถึง พอเข้ายิมอย่างนั้นปุ๊บผมก็เห็นแล้วเฮ้ยทำไมพวกม.6 อ่ะเชี่ยแม่งกล้ามแม่งใหญ่อย่างวะโคตรเท่เลย
อ่า
ไอเราก็อยากมีอย่างเขาแต่ตอนนั้นอ่ะมันเป็นคลาสรวมเนาะครูเขาก็ไม่ได้สอนแบบ PT ที่มาสอนตัวต่อตัว
อ่า
มันก็กลายเป็นว่าเขาให้ยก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 
อ่า อารมณ์ว่าเข้าเครื่องเนี้ยยกท่าแบบนี้นะ
เออ
ได้ส่วนนี้นะแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามุมมัดการเคลื่อนไหว
ใช่
mechanic tension จริงๆ blah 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 นู่นนี่นั่น
อ่ะเขาไม่ได้ถึงขั้นนั้นเพราะว่ามันเป็นคลาสใหญ่แล้วกัน
อ่า อ่า
มาเรียนทีก็ประมาณ30คนประมาณนี้
อ่า อ่า
มันก็กลายเป็นรวมรวมรวมในนั้น
อืม
ไอเราก็เออต่อยอดไงดีวะมันพอดีว่ามันมียิมอยู่ข้างๆ high school พอดีเดินไปได้5 นาที
อ่า
ผมเดินไปทุกวัน
อืม
แต่สิ่งที่ทำคือ ผม bench press ทุกวัน
เป็น press ทุกวัน
bench press ทุกวัน จริงๆครึ่งปี
bench press อย่างเดียวแม่งครึ่งปีเลย
bench press อย่างเดียว
โอ้โห
ท่าแรกผมจะได้มีแต่ bench press bench press ทุกวันเล่น triceps เพราะตอนนั้นอ่ะมันเหมือนกับว่า
อ่า
เราไม่มีความรู้ขนาดนั้นแล้วตรงนั้นอ่ะมันเป็นยิมก็จริงนะแต่มันไม่ใช่ยิมใหญ่ขนาดฟิตเนสที่มี
อืม
PT มาอยู่อ่ะ
อืมอืม
เออถ้ามีตอนนั้นผมอาจจะจ้างเขาแล้ว
อ่า
ก็พัฒนาไปได้แต่ตอนนั้นอ่ะผมบอกเลยว่าเล่นอกแทบตายนะอกแม่งไม่ขึ้นเลยหลังแขนขึ้นใหญ่มาก
อ่า
และไหล่หน้าขึ้นใหญ่มากเพราะผมเล่นผิด
อ่า
เออ
อ่าเราเล่นยังไงตอนนั้นเล่นยังไงที่เล่นผิด
ผมไม่ล็อกสะบักเลยก็เนี่ยยกเนี่ย
อ่า
ไปเลย triceps
อ่ากลางศอกไหมกลางศอก
จำไม่ได้แต่ คือผิดหมดอะเอาง่ายๆคืออกไม่ขึ้นอะ
อ่า
อ่า
อ่าแต่ไหล่กับรังแขนเนี่ยมาเต็มเลย
โอ้โหทุกวันดูดิไม่ต้องเล่นเลยอะ ทุกวันนี้
<laughs> จริงๆมันเป็นคนที่ไหล่กับหลังแขนเนี่ยโหดมากเลยนะ
เออคือไหล่มันเดี๋ยวนี้คือแบบแทบไม่ได้แตะเลยด้วยซ้ำ
อืม
เกี่ยวกับไหล่หน้าพวก shoulder press ผมไม่เล่นเลยเพราะว่ามันเล่นผิดอะตอนนั้นมา
อืม อ่า
แล้วพอมีเพื่อนเข้ายิมเนาะหลังจากเดือนเดือนสี่อะไรเงี้ย
อืม
มันก็มีพวกหน้าใหม่มาเขาก็มาคุยกับเราเพราะเหมือนเราเป็นเอเชีย
อ่าอ่า
เออก็มาเล่น lat pulldown แต่แม่งก็เล่นไม่เป็น
อ่า
เออเล่นด้วยกันเอาสนุกเฉยๆเราก็เล่นได้เยอะขึ้น
อ่า อืม
แต่พอกลับมาไทยอะเราก็กลายเป็นเฮ้ยเราก็ยังเล่นผิดอยู่แต่ใหญ่ขึ้นนะหลังแขนใหญ่นู่นนี่นั่นใหญ่
อืม อ่า ก็คือเป็นคนที่ออกกำลังกายคนหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ดูแบบเป็นแบบเฮ้ยไอ้นี่แม่ง
อ่าใช่
bodybuilder ป่ะวะอ่า
เออถูกถูกถูก
ก็เป็นคนที่ชื่นชอบออกกำลังกายอ่า
ถูก คือเราอยากมีหุ่นที่ดีแล้วพอขึ้นมหาลัยผมจำได้เลยว่าผมเข้าฟิตเนสเนี่ย
อืม
นักกล้ามแม่งอย่างเยอะ
อืม
แต่ผมเป็นคนที่ กลัวการคุยกับคนอะตอนนั้น
อ่าอ่าอ่า
รู้จักพี่แพงไหม
อ่าเจ้าแพงรู้จักเจ้าแพง
เออ เขาอยู่ในนั้นด้วย
อ่า
ไอ้สิทธิ์จรพออะไรของเขาอะ
อ่า
เออพวกพี่หวานก็อยู่แต่ผมไม่เคยคุยกับเขาในนั้นนะ
ต้องบอกกันนะชื่อทั้งเจ้าแพงแล้วก็พี่หวานอะไรนี่ระดับตัวท็อปเลยนะ
ตัวท็อปใช่ใช่ใช่คือตอนนั้นนะเราก็มีความรู้เราก็ไปเล่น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 เหมือนเดิมเลยเข้าไปไอ้เหี้ยกูเป็นเพชร
ตัวท็อปนะ เออ
เออ
กูไม่รู้ทำอะไรกูเป็นเพจก่อน
ไม่รู้ทำอะไร เออพอมหาลัยเสร็จมีจำได้มีพี่แพงมาสอนอยู่รอบนึง
อืม
เหมือนเขาเอ็นดูมาเห็นเรามาบ่อย
อืม
เออว่ะเฮียแม่งต้องเล่นหลังอย่างนี้เหรอวะเล่นไหล่อย่างนี้เหรอวะ
อ่า อ่า
แต่เขาก็ไม่ได้มาแบบว่ามาอยู่เราทุกวันอะ
อ่าแล้วก็อารมณ์แบบว่าผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอ่า
เออ เออแค่นั้นเองผู้ใหญ่คำแนะนำเสร็จพอ จบจากมหาลัยเชื่อไหมกล้ามมันยังไม่เปลี่ยนไอ้สัตว์เอ้ย
อ่า อ่ะโอเคเราโฮตรงนี้ไว้นิดนึงเพื่อนๆลองคิดตามนะ ยกเต็มที่แล้วอาหารตอนนั้นดีด้วยไหม
ไม่ดีตอนนั้นไม่ดี
อ่ะโอเค อ่ะอาหารไม่หน่อย
ตอนนั้นไม่ดีกินเหล้าด้วย
แต่ยกเยอะ
มหาลัย
อ่า ยังอยู่ในวัยรุ่น
อ่า
ซึ่งเฮ้ยอย่างน้อยตัวแปรมันก็ดีอยู่อย่างตรงที่มันมีความต่อเนื่องแล้วก็ช่วงวัย
อ่า
แต่สิ่งที่มัน turn over จริงๆสำหรับซันเนี่ยมันคืออะไรแบบ game change เลย
game change เลยเอานี้ผมพอจบมหาลัยปุ๊บ
อืม
ผมคุมอาหารปีหนึ่งผมสาบานว่าคุมปีหนึ่ง ถามแฟนผมพี่อาน่าจะอยู่ในช่วงนั้นด้วย
อ่า ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่รับรู้พัฒนาการของซันมาตลอด
อ่า ไก่โล
เพราะว่า เราอยู่ด้วยกันมาเป็นกี่ปีแล้ววะ10
ข้าวโล
ปีได้
7-8ได้ละ
เกือบนะ7-8 ปี
ข้าวโลไก่โล สูตรตายตัวของทุกคน
อ่าเข้าเลย
ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้
อ่า
ข้าวโลไก่โล
เห็นไก่แล้วแบบอืม
เออ
อีกแล้วเหรอวะอะไร
ผม แฟนผมทำให้ปรุงคีนมีแค่เกลือกับพริกไทยทั้งปี
อืม อืม
ซ้อมผมซ้อมแบบเดิมตอนนั้นก็เริ่มมีความรู้ขึ้นมาแล้วแต่ว่าถ้าคือผิดต้องยอมรับว่าผิดจริงๆ
อืม อืม
สมมุติว่าผมไปเล่น หลังใช่ไหม ที่ forearm ใหญ่เนี่ย ผมสาบานเลยนะผมไม่เคยเล่นไอเนี่ย
ดึงด้วยแขน อ่า
ไออะไรเนี่ยผมไม่เคยเล่น
ดู ลองทำนี้หน่อย
ผมไม่เคยเล่นแต่ผมเล่น
อ่า
lat pulldown ใช่ไหมผมก็ชากลงมาแล้วเวลาขึ้นอ่ะ
อ่า
มันคือมันไม่โดนหลังไง
อ่าเราใช้แขน
มันก็ต้อง forearm อย่างเดียว
เออ
ใหญ่ครับ เรื่องจริง
<laughs>
แล้วตอนนั้นผมต้องยอมรับก่อนว่าผมอะใช้สารกระตุ้นด้วย
อืม เป็นไงบ้าง
ค่อนข้างที่จะ กลางเลเวลกลางเลยดีกว่า
อ่า
อ่ะ
ขอขั้นนิดหนึ่งสั่น ที่บอกว่าตอนนั้นน่ะใช้สารกระตุ้นแล้ว มันยังเป็นแค่เลเวลกลางอยู่ เรายังตอบไม่ได้ว่าแม่งแบบเป็นแบบ game change ไปเลยจริงๆอ่ะมันเพราะอะไร
เพราะว่า อันนี้สำคัญมากนะสำหรับผมอะคือ
อืม
ผมเล่นผิด
อืม
ผิดทุกท่า คือถามว่ามันเปลี่ยนไหมมันเปลี่ยนนะแต่มันไม่ได้เปลี่ยนแบบ
อืม
เชียกเปลี่ยนเออ
อ่า ไม่ได้ถึงขั้นธานอสดีดนิ้ว
ใช่ไม่ถึงขั้นนั้น แต่ผมมั่นใจนะว่าทุกๆคนอ่ะอันนี้ต้องขอย้อนกลับไปนิดนึง
อ่า
ตอนมหาลัยอ่ะผมลืมพูด ตอนนั้นอะผมบ้าอาหารเสริมมากผมว่าทุกๆคนเป็นแบบผม
เฮ้ยเราก็เคยเป็นเราก็เคยเป็นเว้ย
เฮ้ย คุยกับเพื่อนครีเอทีนคืออะไรวะ BCAA คืออะไรวะตอนนั้น
<laughs> BCA คืออะไรอ่า
EAA ไม่เข้ามาใช่ไหม
อ่า
เวต้องกินตัวไหนวะ concentrate isolate hydro เฮียกูเหมือนกูรูตอนนั้นอะ
อ่า แล้วแม่งต้องมีเวกินก่อนนอนอีก
เออเออเย็ดแม่ไอเคซีนต้องกูต้องกินก่อนนอนกูต้องทำอะไรบ้างวะ
เออ
โอ้โหตอนนั้นคือ กูเสียเงินเป็นหมื่นอะกี่หมื่นก็ไม่รู้อะกับคำว่าเวอะ
อ่า อ่า
เออ แล้วแม่งก็ไม่พัฒนาเว้ย
อ่า
เออ แต่ที่ game change จริงๆผมต้องขอขอบคุณเลยนะครับ
อืม
โค้ชของผมคือพี่โอ๊ต
อืม
อ่า ทุกอย่างเปลี่ยนพอพี่โอ๊ตผมเล่นผิดมากี่8 ปีมั้ง8 ถึง 10 ปีอะเล่นผิดมาตลอดพอมาพี่โอ๊ตมาโค้ชให้เขามาดูฟอร์มให้3
อืม
เดือนเต็มๆ จำไว้เลยว่า3 เดือน คุณสามารถทำฟอร์มถูกได้หมดและเปลี่ยนชีวิตได้พี่โอ๊ตเข้ามาดูให้แค่ประมาณ9 เดือน8-9 เดือน ผมแข่งเวทีแรก ผมจำได้เลยก่อนแข่ง ปี2019
อืม
ใช่ป่าวะน่าใช่น่าใช่
ประมาณนั้น
หรือ2020นี่แหละหรือ2021วะ
3 ปีได้อะ 3 ปี2 ปี3
21 21 21 21พี่โอ๊ตมาเปลี่ยนชีวิตผมแค่9
ปี
เดือน ขึ้น top 3เวทีแรกเลย
อืม
เวทีแรกเลยแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะมันมีหลายๆคนเชื่อว่า ผมทำไม่ได้ พูดอย่างเดียวเลยเฮียมงทำได้ไงวะมึงเล่นมาตั้งนานไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
เออ ผมขึ้นไปได้ที่3
อืม
เวทีที่2รู้สึกว่าไกลงานมันห่างกันแค่3 อาทิตย์ปะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่แหละผมขึ้นที่1เลย
อืม อืม
เออและอีกเวทีหนึ่งผ่านอีกเดือนหนึ่งผมก็ไปปักใต้คลาสสิกผมก็ได้ที่1
อืม
ที่ได้เพราะว่าเป็นความรู้ของเขาล้วนๆเลย อันนี้คือ game change เลยปีนั้นคือกูเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนชีวิตเลย
อืม
ถ้าไม่มีเขาในวันนั้นอ่ะผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถ มาถึงจุดนี้ได้
แสดงว่าแสดงว่าในเรื่องของตัวช่วยเนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ได้ต่างอะไรกับช่วงที่มีโค้ชใช่ป่ะแต่ว่า
อ่าใช่
ที่ game change เนี่ยมันคือเรื่องของการฝึก
การฝึก
ที่ variation ที่ได้ mechanic ที่ตรงความเข้มข้นที่เหมาะสม
ถูกต้องแต่ผมก็เชื่อว่ายังไงอ่ะสารกระตุ้นอ่ะมันก็ช่วยค่อนข้างเยอะแต่อยู่ที่ว่าคุณอ่ะ
อ่าฉะนั้น อืม
ทำทุกอย่างถูกต้องหรือเปล่า
อ่า
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยหลายๆคนชอบมองนะว่าไอ้เหี้ยนี่ใช้สเตียรอยด์นะมันเลยเปลี่ยนเยอะขนาดนี้นะ
อ่า อ่า
ผมบอกเลยว่าผมทำมาแล้วปีหนึ่งเข้าโลไก่โลหุ่นไม่เปลี่ยนอ้วนขึ้นด้วย
อืม
ผมก็ทำมาแล้วอืม
อืม ฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะ เราอาจจะไปบอกไม่ได้ว่าเฮ้ยมึงพยายามมาตั้งเยอะมึงไม่เปลี่ยนหรอกแต่ว่าเขาอาจจะ พยายามมาหลากหลายวิธีจนเจอหนึ่งวิธีที่ถูกต้องสำหรับเขาจริง
จริงๆอ่ะวิธีที่ถูกต้องอ่ะผมว่ามันมีทางเดียวแหละก็คือฟอร์มให้ถูกอ่ะ
ๆอืม
เออแค่นี้เลยถ้าคุณฟอร์มถูกนะต่อให้คุณไม่ใช้ยายังไงกล้ามเนื้อคุณก็พัฒนา
อืม
แต่ถ้าคุณฟอร์มผิดต่อให้คุณใช้ตัวช่วยกล้ามเนื้อพัฒนาไหมพัฒนาแต่มันไม่เป็นทรงแน่ๆแหละเพราะมันเล่นผิดอ่ะ
อ่า เรื่องของสัดส่วนความสวยงาม condition อาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่แบบว่ามีการเคลื่อนไหวที่เข้มงวด
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
อ่า อันนั้นคือ game change เลยในชีวิตผมก็คือ
อืม
change ตรงนั้นเลย
อืมทีนี้พอพี่ได้ฟังเรื่องราว ของไทม์ไลน์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาจนถึง game change แล้วเนี่ย พี่คิดว่าหลายคนอาจจะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ ทัศนคติที่เรามี ในเรื่องของการใช้ตัวช่วย
อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าคนทั่วไปอะอยากจะก้าวเข้ามาในโลกของ การเล่นกล้ามแบบซีเรียสมากขึ้น
อ่าฮะ
มีการใช้ตัวช่วยหรืออะไรแบบเนี้ย เขาจะต้อง คำนึงถึงอะไรบ้างหรือว่ามีอะไรที่เราจะเริ่มต้นเอ้ยจะแนะนำให้กับคนที่คิดจะเริ่มต้นเข้ามาในเส้นทางนี้ไหม
สิ่งแรกที่ทำนะครับตรวจเลือด
อืม ตัวเลือก
ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าคุณต้องใช้อะไรเท่าไหร่บ้างจนกว่าคุณจะตรวจเลือดและการตรวจเลือดในครั้งแรกมันดีตรงไหนตรงที่มันเป็น
อืม
baseline ทุกอย่างเลย
อ่า
ต่อให้คุณเลิกใช้อ่ะคุณเอา baseline ตรงนี้มาดูอ่ะ ให้มันใกล้เคียงกับอันแรกอ่ะ อันนั้นคือโอเคแล้วผลเลือดเราเป็นปกติ
อืม
แต่ยังไงยังไงอ่ะถึงพี่อาใช้ถึงใครใช้ผมใช้เองก็ต้องตรวจเลือด
อืม ต้องตรวจเลือด
ขั้นต่ำมาคือ3 เดือนครั้งขั้นต่ำเลยนะแต่ก่อนผมเคยตรวจทุกวันเอ้ยทุกเดือนเดือนละครั้ง เพราะผมซีเรียสเรื่องพวกนี้มาก
อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าถ้าจะเดินเข้ามาถึงการใช้เนี่ยผมแนะนำว่าศึกษาหาความรู้ ไปหาคนที่มีความรู้ด้านนี้จริงๆ เพราะหลายๆคน เอ่อ พุกพักรักจำมาแล้วกันพุกพักรับจำ
อ่ะ
มันก็เละก็เยอะ
อืม
เราก็เห็นดู
อืม บางทีเราอาจจะเคยเห็นแบบว่าอารมณ์แบบในยิมอะเนาะเป็นแบบ
อ่า
gym bro gym bro เฮ้ยน้อง
อ่า
ใช้ตัวนี้นี่ใช้แบบพี่เนี่ย
อ่า
อ่า lean นะ ใหญ่ไวนะ
อ่า
อ่าซ้อมมันนะ
อ่า
ไอ้พวกนี้เนี่ย เห็นมาเยอะแล้ว
อ่า
พัง
พัง
<laughs> หายนะเลย
ผมมาเคยทำผิดแล้วกัน
อืม
ทุกวันเนี่ยก็ยังแก้ไม่ได้คือ เป็นเต้านมไกโนเอาง่ายๆเขาเรียกว่าไกโน
อืม อืม
ก็คือมีก้อนๆอยู่ตรงหัวนม
อ่า
ตอนนั้นใช้ผิดมันเลยขึ้น
อืม
จนถึงทุกวันเนี่ยแม่งก็ยังขึ้นอยู่แค่เล็กลง
อืม
มันใช้คำว่าเล็กลงป่าวะ คือมันไม่ได้เป็นก้อนเจ็บเหมือนเมื่อก่อนอะ
ก็ฝ่อลงแหละใช่ไหมฝ่อลงฝ่อลงอืม
เออ เออแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ไง
อืม
เออทางเดียวก็คือ
ต้องผ่า
ผ่า
อืม
<laughs> อันเนี้ยมันน่ากลัวตรงนี้แหละว่าถ้าสมมติคุณทำผิดอ่ะ
อืม อืม
มันก็ แย่
อืม
ผมว่าผมลองถูกผิดมาโหเยอะมากๆแล้วนะ
อืม
เยอะจนตอนเนี้ยการแก้ฟอร์มคนเนี่ย ค่อนข้างที่จะได้เลยแหละ
อืม
เออ
อืม ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในมุมมองนะ เราจำเป็นที่จะต้องจบ พวก เฉพาะทางมาเลยไหมต้องมีใบเลยไหมหรือว่าในมุมมองของเราเนี่ยคือประสบการณ์ก็สามารถนำมาใช้ได้
หมายความว่าไงพี่แบบเทรนเนอร์เหรอหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
เป็นเทรนเนอร์ปกติหรือว่าเป็นอะไรยังไง
เป็น train ปกตินั่นแหละ
เทรนเนอร์ปกติใช่ไหมถ้าเขาจบวิชาการกีฬาและเขานำมาใช้นะต้องใช้คำว่านำมาใช้นะ มันจะดี
อ่า
แต่ประเทศไทยอ่ะ ผมสัมภาษณ์เทรนเนอร์มาค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม
เชื่อไหมเทรนเนอร์ประเทศไทยเนี่ย ล็อกสะบักไม่เป็น
อืม
ผมว่า90%
อืม
ผมกล้าพูดเลย เรื่องจริงแค่การบีบสะบัก เพราะการบีบสะบักเนี่ยผมว่าเป็น main ของทุกอย่างเลยนะ
ใช่เป็น foundation ของทุกทุกการเคลื่อนไหวเลย
ทุกท่า ผมเล่นอกเนี่ยที่มันพลาดไปเนี่ย ถ้าผมล็อกสะบักนะอกมันจะยืด
อ่า
แต่ตอนนั้นที่เล่นอ่ะมันคือมันไม่ล็อกสะบักไง
อ่ามันก็เข้าไหล่เข้าหลังแขนไป
เออ เออ
เพราะว่ามันไม่มีตัวฐานรับ
คือมันเป็น main สำคัญสำหรับผมอะการล็อกสะบักถ้าคุณทำได้มันคือคุณต่อยอดได้ถ้าคุณทำไม่ได้ทุกอย่างจบแล้ว
อืม
เออ
อืม
คุณไม่สามารถพัฒนากล้ามเนื้อได้ขนาดนั้นเลย
อืม อ่ะทีนี้ ก็คือว่าถ้าคนที่จะเริ่มต้นเข้ามาเนี่ยอย่างของซันเนี่ยก็จะแนะนำว่าเออก็ต้องหาความรู้อ่ะอย่างน้อยเราก็ต้องใช้เวลากับมันนิดนึงหรือไม่เราก็ต้องมีที่ปรึกษา
อือฮึ ใช่
มีโค้ชที่ให้คำแนะนำ ก็อย่างน้อยก็อาจจะลดความหลอน ในการใช้ตัวช่วยต่างๆได้
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
อ่า มันมีจริงๆแบบว่าคนที่ ใช้เองเนาะไม่มีที่ปรึกษาก็จะแบบเฮ้ย เรารู้สึกว่าเราปวดหัวไป search กันความดันขึ้นจากตัวนั้นตัวนี้เอ้ยเราเป็นปะวะเอ้ย
ไอ้แค่หลอนหลอน หลอนเลย
หรือว่าบางทีแบบเฮ้ยเราความต้องการทางเพศเราลดลงเพราะใช้ยาตัวนี้ป่ะตัวนั้นหรือเปล่าวะแต่จริงแม่งทำงานหนักเกินไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนอนน้อยก็หลอนไปเอง
หลอน ยิ่ง search Google ยิ่งหลอน
เออ อ่าใช่ดังนั้นนะในมุมมองของพี่ด้วยนะครับที่จะบอกกับน้องๆหรือพี่ๆเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยก็แนะนำแบบเดียวกับซันเช่นเดียวกันว่าควรที่จะมีที่ปรึกษา
ถูกต้อง
นะครับจะเป็นใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราคุยแล้วเนี่ยเคมีเข้ากันถูกชะตากันเพราะว่ามันก็คือเรื่องของเงินนะเนาะ
อืม ถูก
อ่าถ้าเราจ่ายไปโดยที่เราอาจจะยังไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันกับเธอเนี่ยมันอาจจะไปไม่ลงรอยกันก็ได้สุดท้ายก็จบกันไปแบบว่าน่าเสียดาย
ใช่ แต่ผมมองว่าโค้ชในประเทศไทยอ่ะเฮ้ยหลายๆคนเก่งเยอะมากเลยนะ
เก่งเยอะนะเก่งเยอะนะ
เก่งเยอะเลยที่ผมรู้จัก คือเยอะเลย อันเนี้ยเขาไปปรึกษาเขาได้เออเขาไม่กัดหรอกจริงๆเขาน่ารักกัน
อืม
เออที่ผมสัมผัสมาทุกอย่างอ่ะเขาก็แลกเปลี่ยนความรู้เออสอนคนก็เยอะ
อืม อืม
พัฒนาคนก็เยอะ ถ้าคุณอยากมีความต้องการที่จะไปถึง
อืม
next level จริงๆอ่ะ จ้างเขา
อืม
จ้างพวกนั้นอืม
ดีกว่า
ดีกว่า
อ่ะทีเนี้ยมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องค่อนข้างที่เป็นประเด็น ก็คือน่าจะมีหลายๆคนนี่แหละที่มีความคิดหรือเข้าใจผิด เกี่ยวกับเรื่องของตัวช่วยหรือสารกระตุ้นต่างๆเนี่ย ที่ซันเคยเจอเนี่ย มีแบบไหนบ้าง
กลัวว่าส่วนมากแล้วกันมันทุกคน
อ่า
ทุกคนเนี่ยมันต้องใช้สเตียรอยด์ที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรน
อ่า
ตัวเนี้ยถ้าคุณ สมมุตินะผมเคยคุยกับหมอนะผมทำคลิปไว้ด้วยอ่ะผมทำคลิปไว้ล่าสุดที่ลงเลย
อืม อ่า อ่าเดี๋ยวพี่เอามาแปะให้
ที่ ณเวลาคลินิกผมไปปรึกษาหมอเลยหมอบอกว่าบางคนน่ะเขาเกิดมาดวงซวยแล้วกันโชคร้าย
อืม
ที่ว่าเฮ้ยฮอร์โมนเพศชายเขาต่ำอันเนี้ยมันแทบสร้างกล้ามไม่ได้เลย
อืม อ่าพระเจ้าเกียรติพระเจ้าเกียรติ
เออพระเจ้าเกลียดแล้วมันมีหลายๆคนที่พระเจ้าแม่งรักอ่ะ
<laughs> อืม
ยกตัวอย่างคนดำอ่ะ
อืม
แป้งมันแป๊บเดียวเดือนเดียวอ่ะแม่งโอ้โห
เออ
ใหญ่แล้วอ่ะ
เคยเจอคุยอยู่คนหนึ่ง
คือ
เจอในตามที่แบบเล่นยิมทั่วไป
อ่า
เขาบอกว่าเฮ้ยบอกเทคนิค เพิ่มกล้ามหน่อยเขาบอกว่า เขาเพิ่งเข้ายิมมาไม่ถึงเดือนหนึ่งเขาบอกอ้าวแล้วที่ผ่านมาทำอะไรวิดพื้นอยู่บ้าน
อ่า
พระเจ้ารัก
พระเจ้ารัก
<laughs> เรื่องนี้เลย
แต่ถ้าสมมติคุณเป็นคนในประเภทแรกหรือเป็นคนที่อยากเพิ่มกล้ามอ่ะถ้าคุณยังกลัวอยู่นะ ให้ไปหาหมอ
อืม
ยันฮีก็ได้
อืม
หรือตามคลินิกเทสโทสเตอโรนต่างๆอันนี้คือ
อืม
เป็นอาจจะเป็น first choice ได้ถ้าสมมติว่าคุณกลัวขนาดนั้น
อืม
ไปหาเขาให้เขาตรวจเลือดให้ให้เขาฉีดเทสโทสเตอโรนให้แล้วลองดูความเปลี่ยนแปลง
อืม อืม อืม
แต่ในโดสที่ฉีดนั้นอ่ะมันจะเป็นโดสที่เพื่อสุขภาพด้วย
อ่า
แต่มันก็ไม่สามารถสร้างกล้ามได้ขนาดที่เป็นแบบ ฉบับนักเพาะกาย
อ่า
คุณก็ต้องเลือกนิดนึง
อ่า
อ่า
ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าที่น้องซันแนะนำเนี่ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นจริงๆฉะนั้นเนี่ยการตรวจเนี่ยเพื่อทำให้เรารู้ว่าเลเวลที่เรามีอยู่เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
อืม ถูกต้อง
เราอยู่ในกลุ่มไหน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการใช้เพื่อฟื้นฟู
อืม
หรือการใช้เพื่อ ทำกล้ามเนื้อโดยตรงเนี่ยมันจะ ต่างกันนะ
ต่างกัน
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 แต่การที่เรารู้พื้นฐานโควต้าของเรามันทำให้เรา ตัดสินใจได้ต่อว่า เมื่อมีการใช้ในเลเวลแบบเริ่มต้นแล้วเนี่ย เราโอเคกับมันไหม
อืม
มีความรู้สึกมี feeling อะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง
อืม
อย่างน้อยเนี่ยมันก็เหมือนกับเรา กินผักครั้งแรกอะเนาะถ้าจะเจออะไรของแรงๆเนี่ยมันอาจจะแบบว่า
อิว
ไม่อยากกินเงี้ยกินผักครั้งแรกเจอมะระก็คงหนีต่อให้มันดี
เออ อ่า
ก็อย่างน้อยนะเริ่มต้นอะไรที่แบบเบาๆก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี
เป็น choice นี่เป็น choice เป็น choice เป็น choice ให้ เผื่ออยากลองดูแต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยทางการแพทย์อ่ะถ้าคนอายุมากกว่า50ผู้ชายนะ 50 60อะไรเงี้ย
อืม
บางคนอ่ะ เอาพูดง่ายๆคือแม่งจู่แม่ง เริ่มลงอ่ะ
อ่า
คุณเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เป็นเราไม่เคยเป็นเราไม่รู้เลยว่ามันเขาเรียกว่าอะไร
<laughs> เออ อ๋อมันก็อันเนี้ยคือทางการแพทย์แล้วบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่มันตกขนาดนั้นในวัยที่มันค่อนข้างที่จะมีอายุแล้ว
<laughs> อืม อืม
ลองไปปรึกษาหมอให้ฉีด
อืม
เชื่อไหมการฟังก์ชันการทำงานของร่างกายอ่ะมันจะดีขึ้นเลย
อืม
เออ
ถ้าการฉีดในระดับเนี้ยเขาจะเรียกว่า therapeutic dose หรือว่าโดสเพื่อฟื้นฟูฉะนั้นไม่ต้องห่วง
อืม แต่อันเนี้ยมันก็เข้าประเด็นว่ามันคือสเตียรอยด์เหมือนกันทำไมเขาให้ฉีดล่ะ
ใช่ไหม
เออ
เออ นั่นจริงๆแล้วร่างกายพัฒนาไม่ใช่สิร่างกายสังเคราะห์เองได้แต่มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับตั้งต้นที่เรามี
อ่ายิ่งเราอายุมากขึ้นยังไงมันก็เริ่มลง
อืม
พอเริ่มลงกันเลยขึ้นมันก็โหกล้ามเนื้อไว้ไม่ได้
อืม
แค่นั้นเอง
นั้นจริงๆถ้าเรามองเนี่ยมันก็ ถ้ามองในระยะยาวอ่ะมันก็คือการดูแลสุขภาพ อีกช่องทางหนึ่งด้วย
อีกช่องทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่ง
อืม
ถ้าไม่ได้ใช้เพื่อจะเพิ่มกล้ามอะไรขนาดนั้นมันก็มี ที่หมอเขาจะให้เพื่อสุขภาพ
อืม
อืมมันก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อด้อยเสมอไป
อืม อืม
ข้อดีมันก็มี
อืม
เออ
งั้นก็อย่าเพิ่งไปตัดสินหรือไป judge ใครว่าเฮ้ยไอเนี่ย แม่งโกงไอเนี่ย ใช้ตัวช่วยไอเนี่ยมัน shortcut ว่ะมันทางลัดว่ะ ซึ่ง เอาจริงๆอ่ะพี่ว่าซันอ่ะผ่านมาแล้วว่าเคยใช้แล้วเนี่ย แล้วมันก็ยังไม่ game change เลยด้วยซ้ำถูกไหม
ถูก
อืม
ผมให้เลย คนที่บอกอ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้ด้วย
อ่า
แล้วเปลี่ยนให้ดูหน่อย
อ่า
ว่ามันเปลี่ยนง่ายขนาดจริงเหรอ
เฮ้ยงั้นขอหน่อยได้ไหม
<laughs> จริงๆนะคือมันเปลี่ยนยากนะ
<laughs> เปลี่ยนยากนะ
เปลี่ยนยากเลยนะ
อืม
เออ
อืม งั้นคนอ่ะอาจจะไปเข้าใจผิดในลักษณะที่ว่ามองเห็นจุดที่เขาสำเร็จแต่ว่าตัดสินเขาอะ
ถูกต้อง
ว่าสิ่งที่เขา ทุ่มเทมาแค่นี้
ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอุทาหรณ์ให้อะผมไม่อยากให้ทุกคนอะหลงผิดหลงถูกแล้วกันเพราะผมมาหลงผิดมาค่อนข้างนานเลยขั้นต่ำก็ต้องมี8 ปีอะตั้งแต่ high school อะจนถึงตอนเนี้ยมันก็จะเป็น10แล้วมั้งเนี่ย
อืม อืม
เออถ้าคุณอยากที่จะพัฒนากล้ามเนื้อในระดับแข่งขันหรือในระดับนายแบบก็ตามนางแบบก็ตาม
อืม
จ้างเทรนเนอร์ซะ
อืม
เลือกหน่อย
อืม
เลือกเทรนเนอร์ที่เขามีประสบการณ์
อืม
เขาไปทางด้านนี้จริงๆ
อืม
อย่างเงี้ยพัฒนาเร็วแน่นอนเลือกหรือไม่เทรนเนอร์ในฟิตเนสก็ตามนะที่เขามีคุณภาพ
อืม อืม อืม
แค่นั้นเลยลองดูสักตั้งหนึ่งแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
อืม อ่าจริงๆเนี่ยของซันเองเนี่ยก็เป็นเจ้าของยิมเหมือนกัน
ครับ
อ่า ซันก็ได้มีการคัดกรองน้องบุคลากรนะครับ
ครับ
แล้วซันเปิดยิมที่ไหนครับ
Heart Rate Fitness ครับอยู่แถวประเวศมีสาขาประเวศกับสาขาประชาอุทิศ
อ่า
ตรงเนี้ยผมมั่นใจนะว่าเทรนเนอร์ผมเก่งเพราะว่าผมลงไปสอนเองทุกคน
อ่าระดับโปรลงไปสอนเทรนเนอร์เอง ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่โปรเรียนรู้มาเนี่ยได้ถ่ายทอด
อืม ใช่
เรียบร้อย
ใช่
ฉะนั้นมันก็พอที่จะการันตีผลลัพธ์ได้ประมาณหนึ่งแล้วแหละ
ใช่
อ่าอย่างน้อยก็อุ่นใจได้ว่าโอเคก็อยู่ในมือของคนที่ออกกำลังกายเป็น
ฟอร์มถูกต้องแน่นอนอันนี้
อืม
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลย
อืมก็ทีนี้สุดท้ายแล้วก่อนจะจากกันเนี่ยซันมีอะไรทิ้งท้ายให้กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าจะเริ่มต้นดีหรือจะ หรือจะอยู่ในสาย natural ไปก่อนดี
คิดให้ดีครับ
อืม
ผมได้แค่ให้ว่า คุณคิดและคุณวิเคราะห์เองคิดเองทำเอง ผมไม่สามารถไปตัดสินใจให้คุณได้ว่าคุณต้องใช้หรือไม่ใช้หรือยังไงมันอยู่ที่คุณต่อให้ผมบอกว่าใช้ถ้าคุณยืนยันว่าคุณไม่ใช้มันก็คือไม่ใช้แต่ต่อให้ผมบอกเฮ้ยคุณไม่ต้องใช้หรอกเล่นอย่างนี้ดีแล้วสุดท้ายคุณมาใช้ผมตัดสินได้เหรอ
อืม
ถูกไหม
ใช่
ขึ้นอยู่คุณเองเลย
อืม
ลองดู
อืม ก็ น่าจะ คลายข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็อาจจะเปิดมุมมองความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
สารกระตุ้นตัวช่วยแล้วก็เรื่องของจุดเริ่มต้น มันอาจจะมีหลายๆคนนะที่ผ่านแบบเดียวกับน้องซันมา creatine pre-workout whey protein blah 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 จนมาถึงจุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็น เนื้อหาสาระที่ สนุกนะ
สนุกอะพี่
สนุกนะ สนุก
แต่ผมเจ็บใจนะ
ฟังเรื่องคนอื่นนะสนุกอะไม่ใช่เรื่องตัวเอง <laughs> อ่ะก็เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะซ้อมกับซัน บ๊ายบาย